นั่งฮอครั้งแรกรู้สึกยังไง วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การนั่งฮอครั้งแรกนะครับ ทั้งหมดที่พูดนะครับเป็นประสบการณ์และความรู้สึกของผมนะครับ ต่างกรรมต่างวาระก็ต่างประสบการณ์ต่างความรู้สึกกันนะครับ ครั้งแรกนะครับที่นั่งฮอก็เลวร้ายพอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนขึ้นเนี่ยได้ยินพี่ๆเขาคุยกันนะครับว่าสภาพอากาศวันนี้ย่ำแย่ แต่ก็ไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นภารกิจจำเป็นต้องไปก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ ก็อย่างว่านะครับ ครั้งแรกตื่นเต้นเสมอนะครับ ตอนที่ฮอกำลังขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สาอะไรเลยนะครับ ก็คิดว่าคงสบายๆแหละ แต่พอขึ้นบินได้เต็มรูปแบบนะครับ ความรู้สึกมันแบบ เหมือนเวลาที่เพื่อนๆขับรถเร็วๆนะครับ แล้วก็ลงเนินชันๆแบบทั้งเร็วๆอย่างนั้นอ่ะ มันรู้สึกแบบวูบๆที่ท้องอ่ะ เหมือนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อ่ะ แต่หนักกว่านั้นหน่อย และมันเป็นอย่างนั้นแทบจะตลอดเวลานะครับ และความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนเราอยู่บนพื้นอ่ะ เราอยู่บนท้องฟ้า จริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะเราเชื่อมั่นในนักบินอยู่แล้ว แต่มันมีปัญหาที่ไอ้ความรู้สึกวูบๆวาบๆนี่แหละครับ มันเกิดขึ้นตลอดเวลา อาจจะเพราะสภาพอากาศวันนั้นย่ำแย่พอสมควรนะครับ ลมแรง บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเครื่องบินเนี่ยมันโต้ลมแบบไปข้างหน้าอยู่ดีๆ แล้วมันก็ชะงัก อาจจะเพราะลมต้านหรืออะไรก็ตามนะครับ มันมีความรู้สึกนั้นอยู่ จำได้นะครับว่าวันนั้นเนี่ยนั่งแทบจะไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ นั่งนิ่งเลย เพราะว่าไอ้ความรู้สึกวูบๆวาบๆนี่แหละครับ อ๋อผมรู้แล้วจะเปรียบมันกับอะไรนะครับ เหมือนเครื่องเล่นในสวนสนุกครับ เหมือนไอ้ Giant Drop อะแต่ไม่ได้ขึ้นลงสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอมานั่งครั้งที่สองนะครับ ความรู้สึกคือต่างกันแบบฟ้ากับเหวนะครับ วันนั้นอากาศปกติสภาพอากาศดีมากนะครับ ความรู้สึกวูบๆวาบๆเนี่ยมันยังมีไหมนะครับ มันมีนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นนานๆครั้ง มันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเหมือนครั้งแรกที่ขึ้นไปนะครับ ก็เลยรู้ว่า เออ วันนั้นอ่ะ ตัวเองอ่ะซวยเอง พอครั้งที่สองอ่ะสบายมากนะครับ แบบไม่มีความรู้สึกไม่ดีอะไรเลย ชิลๆมากนะครับซวยเองแหละที่ครั้งแรกไปเจออย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะครับ มันสนุกด้วยซ้ำนะครับ ภาพที่เรามองลงมาจากบนฮอนะครับ เป็นภาพที่แบบหาจากที่อื่นไม่ได้อะมันสวยนะครับ ยิ่งเป็นวันที่ผมขึ้นครั้งแรกนะครับ คือสวยมาก อาจจะเพราะสภาพอากาศหรืออะไรก็ตามนะครับ ในป่าเนี่ย มองเห็นทะเลหมอกแบบสุดลูกหูลูกตา แล้วก็มีต้นไม้แซมขึ้นมาบ้างนะครับ คือสวยจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ตลอดเวลาที่นั่งฮอก็แทบจะมองแต่อากาศมองแต่วิวนะครับ เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากครับ อยากให้ทุกๆคนได้ลอง ก็ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เลยมาเล่าประสบการณ์ที่แบบไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะชอบกันไหมนะครับ ใครมีประสบการณ์อะไรก็สามารถแชร์ได้ที่คอมเมนต์นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ